สวัสดีครับท่านผู้ชมหนูสาหร่ายค่ะ ผมยศชายครับท่านผู้ชม อ่ามาดูข่าวนี้กันก่อนนะครับท่านผู้ชม ลูกเมียช็อกนะครับ อ่าพันจ่าเอกลั่นไก ดับคาห้องนอนนะครับ อ่าญาติพบร่างอดีตทหารปลดประจำการนะครับยศพันจ่าเอก สภาพมีรอยกระสุนยิงบริเวณศีรษะนะครับ เสียชีวิตอยู่ภายในห้องนอนในบ้านที่จังหวัดจันทบุรีนะครับ เหตุการณ์เกิดเวลา ขึ้นประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์ น ครับ เมื่อคืนวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมนะครับ ทางตำรวจสภาเมืองจันทบุรีพร้อมด้วยหน่วยกู้ภัยนะครับเข้าทำการตรวจสอบที่เกิดเหตุ เป็นหมู่บ้านปูนชั้นเดียวนะครับ โดยด้านหน้าปรับเป็นร้านขายของชำนะครับ อยู่พื้นที่หมู่ที่สี่ตำบลท่าช้างอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีครับ ภายในห้องนอนในบ้านหลังดังกล่าวครับพบชายอายุ ห้าสิบสี่ ปีนะครับเป็นอดีตทหารสังกัดหนึ่งแต่ได้ลาออกจากราชการนานแล้ว โดยสภาพร่างกายนอนคว่ำหน้าเสียชีวิตอยู่บนเตียงนอนนะครับ เมื่อพลิกศพดู ก็พบบริเวณศีรษะมีบาดแผลถูกยิงด้วยอาวุธหนึ่งนัด ใกล้ร่างพบอาวุธปืนลูก โบ้ขนาด สามสิบแปดนะครับ ตกอยู่เบื้องต้นคาดว่าเป็นอาวุธปืนที่ผู้เสียชีวิตใช้ยิงตัวเองเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานจึงเก็บไว้ตรวจสอบ พร้อมกับตรวจกล้องวงจรปิดในบ้านทั้งช่วงก่อนและหลังเกิดเหตุ ก็ไม่พบมีบุคคลอื่นเข้ามาเกี่ยวกับข้องในเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ สอบถามลูกชายนะคะลูกเลี้ยงติดภรรยาเล่าว่าก่อนเกิดเหตุพ่อดื่มเหล้าบดไปหนึ่งขวดนะคะจนเมามากแต่ไม่หยุดจะขอดื่มเหล้าเพิ่มเพิ่มอีกอ่าเป็นขวดที่สองนะคะกระทั่งนั่งหลับก็อุ้มพ่อเข้าไปนอนในห้องได้ไม่นานประมาณสิบห้านาทีนะคะจากนั้นตนเองออกมานั่งที่หน้าร้านขายของได้ประมาณสิบห้านาทีนะคะได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด นาทีนั้นตกใจจึงรีบวิ่งเข้ามาดูนะคะในห้องของคุณพ่อเห็นนอนนิ่งเสียชีวิตแล้ว และมีเลือดไหลเต็มตัวขณะที่ภรรยาผู้เสียชีวิตเปิดใจนะคะไม่คิดมาก่อนสามีจะทำร้ายตัวเองจากครอบครัวไปแบบนี้เพราะที่ผ่านมานะครับนะคะ ไม่เคยบ่นหรือตัดพ้อเรื่องอะไรเลย ที่ให้ฟังนะคะเบื้องต้นคาดว่าผู้เสียชีวิตน่าจะมีความเครียดส่วนตัวนะคะประกอบกับก่อนหน้านี้ไม่ไปตรงกับสุขภาพซึ่งแพทย์วินิจฉัยว่าเป็นป่วยโรคตับนะคะแต่ นั้นก็เริ่มมีอาการอ่อนแรงเรื่อยๆน่าจะเป็นสาเหตุ ทำให้คิดสั้นปิดชีวิตตัวเองนะครับท่านผู้ชม เนี่ยครับท่านผู้ชมครับมันไม่แน่ไม่นอนนะครับ โลกของมนุษย์เรานะครับมีทั้ง เลวดีชั่ว ร้ายบอกไม่ถูกปะปนกันครับพี่น้องผู้ผู้ชมผู้ชมครับ ใจแล้วครับ ไม่แน่นอนนะเรื่องของปานีเนี่ยเกิดเจ็บตายกับ ในโลกมนุษย์มันก็สร้างกันมาแล้วอ่ะจึงไม่น้อยใจ ใช่ครับพี่ หนูนุ้ย นี่แหละคนเราก็ว่าพยายามทำดีก็ว่าทำจิตใจสงบ พยายามฝึกจิตตื้อสิ้นให้ได้สิ้นเป็ดให้ได้พี่น้องครับ จะมีความสุขอย่างยิ่งครับ ถ้าเราคิดอะไรไม่ออก ก็พยายาม ลืมลืมเรื่องราวเนี่ยมั้งครับอะไรที่จะเกิดก็เกิดขึ้นต้องรับให้ได้พี่น้องครับ วันนี้ก็น้องยศชายเหล่าเก้ากับน้องสายรานครับผมนัดจ้องรองน้องรองน้องนุ่ยครับไปก้นลาท่านผู้ชมเออเดี๋ยวกบเก้าไม่ลาพี่น้องครับ ลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามช่อง SOMSAK Channel ด้วยนะครับท่านผู้ชม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ